เนี่ยนะครับ ห้องครัว นี่เราจะเดินทางไป เนี่ยสวน อันนี้ อะไรวะ อันนี้ทุเรียนแน่นอน ต้นไม้ใหญ่มากครับ ปกตินะนกเงือกจะ ลงมากินนะครับ ก็ นี่เป็นสวนทุเรียนครับทั้งหมดเลยครับมีทุเรียน ต้นประมาณยี่สิบปี จะเอ <laughs> จะเอ <laughs> ครับก็ เดี๋ยวจะดูไป หาปลาครับตอนนี้เราจะมาหาปลากันครับ แม่น้ำปราณบุรี ไม่ใช่ปราณบุรี ปราณบุรี นี่ครับทุเรียนทุเรียน ทุเรียนต้นทุเรียนต้นทุเรียนประมาณยี่สิบกว่าปี นี่ครับโน่น ยาวเหยียดยาวเหยียด ต้นทุเรียนเขาก็ต้องค้ำไว้นะฮะ เพราะว่าหน้านี่มัน อันนี้เป็นบ้านฮะ ทำไรอ่ะ คาดเหรอ
ตัดไม้
อ๋ออ๋อ
ตีฝา
จะตีนี่เหรอ
อ่า
อ๋อ
ไอ้ห้างดักทงเลยก็ตีปีกเลย
อ๋อทำไมมันตีห่างอ่ะ
ฮะ
ทำไมตีห่าง
เดี๋ยวมันจะมีเชาะมีใส่ตัวนึง
อ๋อจะตีอีกตัวหนึ่ง
อ่าตีประกับอ่ะ
อ๋อตีประกับไปอีก
อ่า
อ๋อ เออก็สวยอีกแบบเนาะ หน้าต่างนี่เอาตัวเอาอันเก่ามาใส่เหรอ
อันเก่ามาใส่ ทำชา
หลังคาก็เป็นกระเบื้องเหรอนะ
อ่า
ทำไมใส่กระเบื้องอ่ะทำไมไม่ใส่ไอ้ สังกะสีหรือกระเบื้องมันเงียบกว่า
โอ้ยสังกะสีมันร้อนนะ
เหรออ๋อเออใช่เนาะ
สังกะสีไม่ไหวแล้ว
มันไม่น่าร้อนนะอยู่ใกล้เขาขนาดนี้
เอาดิสังกะสีอ่ะ
<laughs> เป็นบ้านสวนโฮมสเตย์นะ นี่ครับ บ้านสวนโฮมสเตย์ สวยๆครับในสวนทุเรียน นี่อีกหลังหนึ่งครับ ใกล้ต้นไผ่โอ้ สุดยอดครับ อ๋อเนี่ยไอ้แกะเนี่ยเหรอ แกะไอ้เนี่ยใช่ไหม โอ้นี่ทำมือเหรอทำเองทำมือเลย
ทำด้วยมือเนี่ย
อืม เนี่ยนะครับทำด้วยมือ สุดยอดอะ
ฮะ
แกะด้วยมือใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ นี่ฮะด้วยมือฮะ ครับผม ไปดูคนใส่ตะข่ายกัน ไปดูคนใส่ <laughs> ไปดูคนใส่ตะข่ายก่อนครับ
ดักตรงแดงก็ติดนิ่มกันวะเฮ้ย
ตรงไหนก็ติดได้สี่ตัวแล้วนะเออ โอ้นี่ซุ่มพอดีครับ ดูคนใส่ตะข่ายกันครับ พี่กิตใส่ตรงไหนเนี่ย
นี่นะปล่อยใช้น้ำไหลนี่
ไม่ใส่ตรงนู้นเหรอ
ไหนเหรอ
มุมนู้นอะ หรือจะใส่ตรงมุมนี้
ทางนู้นตัวมันใหญ่นะเกต
ไหน
ข้างล่างนู้นน่ะ
ตัวใหญ่อะ
เออเดินไปหน่อยดิ
ผมว่า เออข้างล่างก็ดีนะ โอ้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 
เป็นหวังอยู่หวังนู้นน่ะกระทงกระทูมี
ตรงนี้เหมือนน้ำจะแรงไง กลัวมันกลัวมันจะลอยไงอ๋อใส่ทุ่นนั่นเหรอ อ๋อแหมชิวเลย ดูนะ ใส่ ดักปลา แม่น้ำปราณบุรี ปราณบุรี
หลังหน้ามันนะ
เออ
โอ้ด้านหลังหน้ามันติดอยู่ นึกว่าไอ้ขี้ขม
มันก็ตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไซส์ไซส์ห้าเซนน่ะที่ได้เมื่อเช้าที่ได้เมื่อกี้เนี่ย สี่ตัวก็โอ้เยอะอยู่ใหญ่อยู่นะ <laughs> บรรยากาศแม่น้ำปราณบุรี โอ้ต้นไทรครับอันนี้กำลังออกลูก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่งเงือกมันก็มากินนะเนี่ยพี่กิตเนี่ย
เออ มันสุกทั้งอะ
ยังไม่สุกเนี่ย
ทั้งเงือกทั้งกระเป้าอ่ะ
อ๋อทั้งนุ่งเงือกทั้งกระเป๋า
เดี๋ยวเราเปิดนั่งนั่งบนบ้านนะผ่านกล้องให้ดีเลย
เหรอ
โอ้กระเป้าเยอะ
เหรอ นกเหลืองมีป่ะนกเหลือง นี่ต้นไทร นี่หมากมัน หมากมันเด้อนี่หมากมัน
ตรงนี้มันแรงไหมเปล่าวะ
โอ้ย สุดยอดนะครับ
แรง แต่หลังหน้ามันไม่เป็นไรหรอกหลังหน้ามันวิ่งตรง
เนี่ย
ตอนไปตอนมาเดี๋ยวมันก็วิ่งติด
เออเดี๋ยวมันติดมันว่ายไปว่ายมา
หลังหน้ามาก
ไม่ใช่เดี๋ยวปลามันจะว่ายมาป่ะนี่
วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงเนี้ยมันจะเล่นน้ำอยู่
มันวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่แหละน้ำไหลนี่แหละ
เหรอเอออ่าอ่าโอเคโอเครอดูรอดูรอชม รอชม เมื่อเช้าก็จัดไปแล้วไอ้สี่เซนก็ได้ไปแล้วสี่ตัว คุ้มละคุ้มละที่ซื้อมา
ค้างทั้งคืนเนี่ยคืนเนี่ย
จะค้างไง
<laughs> ค้างไว้อยู่
ว่าลงค้างอีกสักคืนนะ
อืม
คือเดินเข้าไปในป่ามีโอกาสได้นวดที่เห็น
อ้าวจัดไปดิ
อยากได้เม่นเลยนะไอ้นั่นว่าเม่น
โอ้โหเมื่อคืนเนี่ยมัน
แม่
เราก็ไอ้พวกนั้นมันว่าหาปืนได้ไง วิ่งไปหาลูกมันเก้าลูกรุดเหี้ยปืนก็ได้ไม่งั้นแต่สองตัวโดนแน่ๆ
อืม
เราติดคู่หญิงอะ
นี่ครับแม่น้ำยังคงความอุดมสมบูรณ์ฮะ ติดกับภูเขานะนั่นจะเป็นภูเขา นั่นๆภูเขา อันนี้ก็เป็นภูเขาแหละแม่น้ำก็จะกัดเซาะมา ใสสะอาด เย็นสดชื่น ต้นยางนาใหญ่ ต้นนี้ก็ใหญ่นะ ใหญ่มากๆ ปักหลักป่ะเอาหลักปักป่ะ มัดมัดไว้ไหม
มันก็ว่ายไปว่ายมาก็
เออปลามันปลามันจะเล่นอยู่อะเล่นน้ำ
มันโบก
อืม
เออเล่นน้ำ
อยู่อะ
แล้วก็โบกไปโบกมาเนี่ยขาย
กลัวมันจะลอยบนน้ำอ่ะดิ
ขนาดนี้ก็ตัวนี้
อ่ะพี่กิต กิตพี่ ได้ปะ
ไอ้ลองกองมีลูกอยู่ต้นลูกเดียวใช่ไหม
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม เปรี้ยวหน้าเนี่ยมันออกเองนะ
ไง
เออ
มีอยู่ต้นเดียวนะ
สองต้นมั้ง
ใช่ปะ
สองต้น โอ้โหเปรี้ยวแดกหัวมันลง
อืม
ผูกกับหญ้าที่ป่า นี่อ่ะกอเนี่ย นี่มันจะเข้าขายหมดเลยนะฟาร์มจะเล่นกลางน้ำนั้น นู่นมันเดินไปผูกกับต้นนู้นเลย
เออโอเคแล้วนะ
เห็นไหมโหน้ำลึกด้วย
โอ้ยง่ายมันเปียกแล้วอ่ะ
โอ้ยังไม่เปียกเองแห้งเลย
ลึกนะนะลึกนะนะ
แค่เอวอ่ะ
ปลูกไว้ฝั่งก็ดีนะ อ่ะปลูกนู้นก็ได้อ่ะ เนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ อ๋อใบ
เฮ้ยมันมีลูกเลยเหรอ
มีแล้วมีลูกแล้ว
ลูกเลือกนะ
ใช่
เอ้าทำไมมันติดไหนแล้วนะ
เนี่ยติดนี่พี่เนี่ย
เข้าฉายเนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
ผูกไว้ก่อนก็ได้ผูกไว้ก่อนก็ได้
ต้องไล่ตีนไปแหละ
อ๋อปลามันว่ายขึ้นว่ายลงอยู่ใช่ป่ะ
เดี๋ยวคืนนี้มันไปฝั่งต้องนู่นอ่ะฝั่งต้องไอ้นู่นอ่ะ น่าจะ ติดอยู่
ไหน
ไอ้ตรงฉายล่างเลยแล้วก็หน้ามอเตอร์อ่ะ ช่วงนี้น้ำมันยังแรงอยู่
เราติดอยู่ไหนวะครับ
นี่อ่ะแถวนี้แหละ
ติดปลายังนะอ๋อไม่ใช่ปลา ใบไม้ <laughs> นึกว่าปลาที่ไหนได้ขวด
โอ้ยพันในนี่หา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดึงอีก
เนี่ยตะขับติดอยู่นี่เจ๊ หินเนี่ย
เหมือนกับมันมันลอยขึ้นข้างหมดเลยนะ
ติดหินอยู่นี่หน่อยเออ เออทีเนี้ยปล่อยได้เลย เอาน้ำเดี๋ยวนี้ใกล้เขียง
ไปแล้ว
ถ้าจมมาติดเดี๋ยวก็ติด
เดี๋ยวก็ว่ายมัน
เออพอหลังน้ำมันจะวิ่งเล่นน้ำอยู่นี่แหละ
วิธีการดักตะข่ายน้ำไหลนะนี่ ปล่อยให้ยาวไปเลย
ตีมันจมนะ
ไม่จมมาดิ
จมไหม
ไม่จม
จมไหม
ไม่จม ก็พี่เกียรติใส่อันนั้นไงใส่ไอ้ อะไรนะไอ้ ขวดขวดอันนั้นน่ะ
นี่แหละเดี๋ยวก็สูบมันมา ไล่กัดปลาไล่อะไรมันก็ติด
ไม่จมพี่มันมันลอยอยู่ มันลอยหมดนะเนี่ย ลอยหมด ณบรรยากาศดีนะ ดูนะบรรยากาศ แบบ
ก้มแล้วพี่ก้มไปแล้ว
ดูดิ
ไม่รู้เลย
ในตีนเขานะบรรยากาศ ดู นะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห แบบ อันนี้จะเป็นสวนทุเรียนนะฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้จะเป็น เขา นู่นสวนทุเรียนข้างบนทุเรียนทุเรียนทุเรียน ทุเรียนทุเรียน มันไม่จมนะพี่กิตอ๋อแต่มันลอยไปนู่นแล้วพี่ไม่เป็นไร
ประมาณมันก็
เออลอยลอยไปนู่นละ ลอยไปนู่นแล้วไม่เป็นไรได้อยู่ มันมันอันนั้นอยู่มันลงอยู่ถ้าลอยไปนู่นอ่ะ โอ้ยเย็นน่ะเย็นจิ๊บเลยตอนนี้ อากาศเย็นมากแล้ว
เดี๋ยวเผื่อกระสูบมันมาไล่กัดปลาน้อย
มันมาอยู่แล้วล่ะแถวนี้
เนาะ
ใช่
น้ำจะไหล
ดูครับน้ำไหลแรงมาก ไหลขนาดไม่ใช่หน้าฝนนะนะ หน้าหนาวนะ
เห็นไหม
อ่า อ้าวเมื่อกี้นี่ปลาอะไรอ่ะ โดนตรงเนี้ย ปลาหรืออะไรปลาปลาปลาไม่ใช่ปลา เมื่อกี้เมื่อกี้อ่ะเหมือนเหมือนปลาดีดออก ไม่ใช่ปลา
นี่เดี๋ยวก็วนไล่
ไม่ปลามันก็ปลามันอย่างเงี้ยถูกแล้ว
นู่นนู่นไอ้นี่ไปฝั่งนู้นแล้วพอดีเอ้ย
ปลามันจะเข้านี่ไงเข้าฝั่งเนี่ย
เข้าฝั่งนี้เนี่ย
อืม
ทิ้งไว้นี่แหละ
จริงๆนั่นไงติดแล้วนะน่ะ
ไหน
นั่นไงน่ะน่ะทำไมน่ะน่ะ น่ะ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  เห็นปะ
เออ
<laughs> ปลาอะไร
ตัวเล็กวะ เฮียปลาตัวนิดเดียวมัน
ห้าเซนนะนี่
มันจะติดที่อะไรปลาตัวหน่อยเดียวเองนะหามึง
ปลาห้าเซนนะไอ้ตะข่ายห้าเซนนะนี่
พอพอ
หลุดยัง
หลุดแล้ว
เออหลุดแล้ว เฮีย
เอายังอยู่ยังอยู่เลยหาแวบแวบแวบ
เออ ว่าตะข่ายห้าเซนติด <laughs> เออยังอยู่นั่นนะ เออติดเหงือกว่า ตะข่ายใหม่เนาะอย่างนี้แหละ เฮ้ยใช่ว่าตัวเล็กว่าหรือตัวใหญ่ โอ้นั่นไงลอยเข้ามาละ ตัวตัวตัวนี้โผ
นี่จะติดได้ไงวะ
<laughs> เฮ้ยตะข่ายห้าเซนนะเว้ยอ๋อ ไอ้น้ำมันพัดไงมันมันรวมกันมันรวมกัน
อืม
อืม พอมันรวมกันแล้วมันตามันก็ถี่ใช่ป่ะ นี่แหละไอ้กระสูบเวลามันจะขึ้นมาเล่นก็จะไม่เนี่ย
เดี๋ยวมันก็มาไล่กัดปลาน้อยอ่ะ
อืม ลมพัดเย็นดีมากเลยโอ้ย บรรยากาศ